ถึงแล้วครับ ชมวิวเขารังเกียบ เอ้ย
ตีเลยหนึ่งสองสาม สามที
สวัสดีครับ วันนี้เรา Madwheels วันนี้เราจะไปไหนกันครับกุ๊กกัก
ต้องถามพี่ลีฟครับว่าเราจะไปไหนบ้าง
ไปปัตตานีไปโคกโพ
ปัตตานี โอเคครับวันนี้เราจะไปโคกโพกันครับซึ่งปัตตานีเนี่ยเป็นบ้านของพี่ลิฟนะครับผมวันนี้เรามากัน4คนครับผมกุ๊กกักพี่ลิฟแล้วก็ซูฮารานะครับผมวันนี้มา test รถใหม่ของพี่ลิฟกันครับ CB500x เย้ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงโห 500x มันมากครับผม Touring Adventure ยุคเริ่มต้นนะครับ ก็วันนี้จะเป็นยังไงเป็น one day trip ของเราอีกแล้วนะครับ ก็ไว้รอติดตามกันนะครับ bye ไปกันครับวันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้มันจะเร้าใจแค่ไหนครับ
ต้องตาเยอะมากครับ
เห็นไหมพี่ไอ้ก้าคนขับรถ ช้ามั่งเร็วมั่งนะ
รู้เลยใจติดร้อนรถติดใต้ใจง่ายคน
เออ
แล้วถ้าร้อนมันไฟอ่ะแบบ
แล้วต้องทำน้ำหนักไง ง่วงนอน
นี่ไงมีเรื่องให้ด่าครับเสมอไง
ง่วงนอน
เกี่ยวอะไรกับง่วงนอนไม่เกี่ยว ใช่ไหม โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนกันอีกครั้งนะครับผม Trip นี้ Madwheels เราลุยปัตตานีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ที่เราจะไปก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะครับ อยู่ที่อำเภอทรายขาวนะครับ เป็นบ้านของรุ่นพี่ที่ทำงานของเรานั่นก็คือพี่ลิฟเองนะครับ ก็วันนี้ออกรถใหม่มา CB 500X Touring Adventure ยุคเริ่มต้นของเรานะครับ เอามาออก Trip นี้เป็น Trip แรกกันเลยนะครับ ยังไงรอติดตามกันดูนะครับ ก็อำเภอทรายขาวห่างจากหาดใหญ่ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่กี่ร้อยกิโลเท่านั้นเราขี่รถม้วนเดียวก็ถึงนะครับ ก็เรามาติดตามดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ยังไงเอาใจช่วยพวกเรากันนะครับบาย จอดถ่ายก็ได้พี่ จอดถ่ายก็ได้ ปัตตานี เร้าใจเลยจริงๆครับ สวยงามมาก
ไปไหมอ่ะ
โอเค
ไอ้ไปได้
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ สันกาลา วิวใช่ไหม ผมเห็นเขาเขียนอยู่
ใช่ไหม
ใช่แหละ
อ๋อเออ
ใช่แหละ นั่นไง
ใช่มันจะเป็นร้านอาหารร้านแบบนั่งชิวๆ ตอนเย็นๆอะไรเงี้ยคนเยอะๆหน่อย
กาลาวิวโอเคนั่น
เนี่ยบอกแล้วให้ มาทำเนี่ยไม่ทำพี่ลิศ
สวยนะ
เอ้ยเจ๋งมากเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ผมไม่รู้มันเป็น unseen อีกที่หนึ่งเลยนะครับ เราขี่เข้ามาจากถนนใหญ่ แล้วก็ มันจะตรงมาเรื่อยๆ ผ่านโรงเรียนมาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาตรงประมาณทางด้านนู้นครับ แล้วก็เป็นโค้งแบบฟุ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 บมันเหมือนทางเขาทำใหม่ครับ สวยดีเลยทีเดียว
อันนี้ทุ่งหญ้าใช่ไหมทุ่งหญ้าไหม
ทุ่งหญ้าอะไรล่ะทุ่งนาข้าวนี่แหละ
นา
เนี่ยนาข้าว
ข้าว
ต้องรอช่วงแบบช่วงเก็บข้าวอ่ะ
ช่วงนี้เขาทำนาข้าวไง
กุ๊กกักนี่ไม่รู้เรื่องเลยอะไร
อีกไม่กี่เดือนมันจะสวยไง
ไม่ดูมันดูเหมือนหญ้าไง
จ้า
นาข้าวเนี่ย โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อกันนะครับพี่ลิฟ
นู่นเลย ที่เห็นพระหลงใหญ่ข้างบนไหม
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร
มันจะเป็นไอ้นี่
แล้วมันเป็นน้ำตกสายขาวไง
จะเป็นเขาน้ำตกทรายขาวไงแต่ว่าข้างบนขึ้นไปมันจะเป็นเขาลังเกียบไง
อ๋อ โอเค
ไม่ได้จุดชมวิวอ่ะเหมือนประมาณเขาคอหงส์อ่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วน้ำตกทรายขาวก็คือตรงนั้น
ใช่
เส้นนั้นเหมือนกันใช่ไหม
มันคืออุทยานใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ใช่
แล้วเขาเปิดไหม
น้ำตกก็รู้สึกว่าไม่เปิดนะแต่ว่าไอ้ที่เขาที่เราจะขึ้นนั้นมันเปิดได้ไง
ก็ต้องผ่านทางน้ำตกอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เออ ความจริงน่าเอาพาสปอร์ตมาเต็มนะ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำกับอาร์มดีกว่า
อืมไม่ได้อยู่นะเย็นๆนั้นนะ
เออ เออ เจ๋งเว้ยว่ะ แล้วตรงนี้มันคือร้านกาแฟเหรอพี่หรือยังไง
ประมาณนั้นใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบพวกอะไรเงี้ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ไง
สวยนะ
อืม ดูนะครับตรงนั้น
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดที
ตั้งแต่ข้างทางที่ว่าเรามา
เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลย
ที่ว่ามันมีดอกหญ้านั้นตรงนั้น
ใช่
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากจุดที่พักถ่ายรูปจุดแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มุ่งหน้าต่อไปสู่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะครับ ที่ตรงนี้ที่เรากำลังจะไปเนี่ย มันเป็นอุทยานที่มีเขาให้เราปีนขึ้นไปชมทัศนียภาพต่างๆ ซึ่งสวยงามครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นน้ำตกทรายขาว ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงโควิด เขาก็ปิดอยู่แล้วก็ไม่ให้คนเข้ามาเที่ยวชมอะไรต่างๆ แต่ตัวอุทยานที่ขึ้นไปเดินขึ้นเขาไป นะครับ ก็ยังสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างๆ ได้เดินขึ้นไปชมกันได้นะครับ ยังไงก็ติดตามกันครับ ไป
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ถึงน้ำตกทรายขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือจุดคัดกรองของ น้ำตกนะครับ อุทยานแห่งชาติทรายขาว เสียดายเราไม่ได้เอาพาสปอร์ตมานะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห ก็คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนเช้า ก็ยังเล่นน้ำยังไม่ได้ โอเคครับไป let's go
เฮ้ยคนนี้เย็นจังนะ
ว้าวมี coffee link เออ เย็นว่ะ เฮ้ย เย็น
ด้านล่างก็แบบ
ยิ่งน้ำที่นี่เย็นกว่าน้ำตกไอ้นี่น้ำตกต้นงาช้างอีก
แล้วทำไมอ่ะพี่ มันเป็นน้ำตก เป็นแหล่งที่มัน ใหญ่กว่า หรือว่ายังไงพี่
ไม่บอกไม่ถูกแต่ว่า แต่ข้างบนอ่ะสวยถ้าเกิดถ้าขึ้นไปสุดเลยมันเป็นน้ำแบบ เป็นคล้ายๆหน้าผา
อืม
น้ำมันตกลงมา
แต่เราขึ้นไปไม่ได้นะ
มันขึ้นได้แค่ครึ่งเดียวแต่เดินไม่ได้น้ำเดินไม่ได้
กี่ขั้นแล้วครับเพื่อน
เปลี่ยนเป๋
โอ้คนขั้น
เป็นขั้น
โอเคนะครับ โอ้ยเหี้ยลื่น ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นจุดชมวิวกันนะครับ ดูครับ เส้นทางการศึกษาธรรมชาติวัดกันครับ คุณจะไปรอดไหมวันนี้ ดูครับ นี่ครับคือ ผาพญางู ดูแล้วมันก็เหมือนงูเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้พวกเราเดินกันมา ไม่รู้อีกไกลไหมจะถึง
เนี่ย อีกลูกหนึ่ง
เนี่ยใกล้แล้ว
นี่เห็นพระนะเห็นพระ
ลิ้นห้อยเลยผมพูดเลยเนี่ย จริงนอนก็น้อยๆอยู่ แล้วมาเดินอย่างนี้อีก โอ้เราใจ หลังจาก ที่เราเดินกันมา1.5 กิโลครับ และในที่สุดนะครับ พวกเรา ก็ถึงแล้ว เป็นการเดินขึ้นเขาที่ทรมานอีก หนึ่งเขาเลยทีเดียวนะครับ ดูครับทุกคน โว้ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขาลังเกียบ เอ้ย หมดเลย เฮ้ยมันเหนื่อยจังเลยอะ ธรรมชาติบรรยากาศสวยงามมากครับ ถ้ามากันหลายๆคนน่าจะสนุกถ้ามาคนเดียวผมว่า ค่อนข้างที่จะอื่นๆนิดนึงแหละ ตรงนู้นครับที่เราขี่รถมาเมื่อกี้เราเข้าจากทางนั้นมาที่ด้านขวาเป็นวัด
ทุ่งนาที่เราไปถ่ายรูปใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ
ตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนู้นเลยที่มีเมฆกับแดดสลับกันตรงนั้นก็คือทุ่งนาเมื่อกี้ โอ้ อุดมสมบูรณ์มากพื้นที่แถบนี้ ถามว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดไหม
ยังผมว่า
น่าจะยังครับแต่มันก็ไปไม่ได้แล้วแหละมั้ง นั่นแหละครับ
แค่นี้ตรงนี้จะเป็นพระที่หนึ่งเลยที่เราเห็น
นะครับ
ไปไกลเลยใช่ไหม
อ๋อที่เราเห็นไกลๆเมื่อกี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ขึ้นไปไหว้ได้อยู่นะ
ครับนั่นคือตรงนั้น
นี่ไงพี่เป้ง พญางูนี่
อ๋อแล้วก็งุ้มลงไปใช่ไหม
เออใช่ใช่เลย
ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ โอเคเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับวันนี้
เย็นเหมือนแอร์เลย เออเย็นเหมือนแอร์เลยครับ ดูมันมาแล้วลูก
ว้า โอ้เย็นดี ยอดจริงครับยินดีแต่คราวนี้ผมว่า
น่าจะพัดฝนมาด้วย
Madwheels Trip นี้ต้องหนีฝนอีกแล้วครับ หนีฝนอีกแล้วครับ Trip นี้ ดูครับ หลวงพ่อ ขออย่าให้
ฝนตก
โดนวิบากกรรมที่ยุ่งยากกว่านี้เลยครับ
แต่ตอนนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลของเพจ Madwheels ของเรานะครับเราจะตีโค้งให้ ยอด ซับยอดไลค์มันดังๆเปี้ยงป้างนะครับ
เอา
ต้องเอาท่านี้ไหม
ตีเลยหนึ่งสองสาม สามทีสามทีพี่ โอเคครับ
เอาครับ ไปกันครับ
ครับแล้ว
หลังจากที่เรา พัก กันอย่างเต็มอิ่มตอนนี้เราก็กำลังเดินลง ไปอีกนะครับ แต่ เดินลงมันไม่เหนื่อยมันเดินขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่เหนื่อยแต่ว่านั่นแหละต้อง
ใช่ครับ น่าจะบายกว่าเยอะนะ
จิกเท้าหน่อยแล้วว่า
<laughs> มันต้องจิกเท้า
นี่ไงทางลงไปถ้ำ
หัวหน้า
ไปเราไปถ้ำก่อนไปไหนๆก็มาแล้ว
ถ้ำไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนวะคะ
นี่ข้างในนี้
รอบที่สองเราก็อาจจะไม่เข้าขึ้นมาแล้วเพราะเราเหนื่อยหมดแรง
เนี่ย
เออไปสำรวจถ้ำก่อน
ไปเหรอ
ไม่รู้ไกลหรือเปล่านะพี่ไม่เคยเข้าไป
มันไป
ก็ไม่น่าจะไกลนะเขาบอกว่าระวังนี่ก็น่าจะใกล้ๆนี่
ลองลื่นก็คือมันลงยากไงเราลื่น
ระวังลื่นไกลนู่นดิ
ลื่นปุ๊บบุ้งเข้าถ้ำไปเลยปุ๊บไปแล้วไปไหว้พระเลย
อยู่หน้าวัดเลย อยู่หน้าถ้ำเลย
นะครับติดตามกันครับตอนนี้เรากำลัง
ลงไปน้ำตก
เดินลงไปอย่างช้าๆช้าๆช้าๆเดินลงไปซื้อเป๊ปซี่กินกันอย่างชื่นใจแล้วเราก็จะเข้าไปในเมือง ไปหา
ข้าว
อะไรที่มันชื่นจิตชื่นใจกินนะครับ โอเคไว้เราติดตามกันครับ ว้าว ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
เมืองเบอร์
ก็ไม่เอากล้อง
อ่านเอา
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
ที่ไหนที่ไป
โอเคครับ ตอนนี้เราก็พัก หาอะไรกินกันก่อนนะครับ
ได้ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับกุ๊กกัก
โรตีชบาครับ
ชบาโรตีคอแอนด์คอฟฟี่นะครับ อยู่ทางไปแหลมตาชีนะครับ
อร่อยนะ
อะไรนะ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยจริงหรืออร่อยเล่น
จริง
อร่อยจริงนะครับ มันเป็นโรตีเครื่องแกงที่แบบ มันเป็นน้ำแกงที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ มันมีความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงก็ ค่อนข้าง กินดีเลยทีเดียว เพราะเขามีไข่มาให้ด้วยนะ ครับ ว้าว
รอข้าวเดี๋ยวรอข้าว
เดี๋ยวลองข้าวครับ พอพักกันก่อน กินให้อิ่มเดี๋ยวค่อยไป ง่วงกันตอนขับรถ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าง่วงไหม
ง่วงครับ
เมื่อกี้ง่วงไหมยัง
ง่วงเลย
แซงดีไม่แซงดีแซงดีไม่แซงดีขับช้าบ้างอะไรบ้างไม่รู้เลยมึง
เออง่วง
นะ ดีแล้วที่พี่รีบนำหน้า
เนี่ยมัน อย่างน้อยก็ดูข้างหลังไงดูคนข้างหลังเป็นไง
เออก็อยู่ข้างอ่ะเราว่าดีเว้ยเพราะแบบ
อืม เราได้รู้
เราก็จะได้ระวังไง ถ้ามีปัญหาก็มีแต่กักไปไม่จะได้ไม่พ่วงคันอื่นไง เออ ครับ กินกันก่อนครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่แหลมตาชี
โอเคครับทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมตะลุยแล้วครับตอนนี้บุกตะลุยแหลมตาชีครับเราจะไปดูกันว่าความสวยงามที่เขาล่ำลือกันที่มันเป็น unseen อีกที่หนึ่งของจังหวัดปัตตานีเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับขี่รถไปเรื่อยๆครับแดดผมบอกเลยร้อนมากๆครับถ้าไม่ใส่เสื้อมาแขนเปล่าเนี่ยโอ้โหแสบร้อนแน่ๆครับผมและที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่าวันนี้ผมซื้อที่ จับโทรศัพท์ใหม่มานะครับโทรศัพท์ครับบินเป็นที่เรียบร้อยครับดีครับรถหลังไม่เหยียบตามครับผมก็ยังปลอดภัยดีครับโทรศัพท์คู่ใจของผมก็ระหว่างทางนะครับที่จะไปแหลมตาชีนะครับก็จะมีบริเวณข้างทางเนี่ยเป็นทะเลมันก็เหมือนกับจะเป็นแหลมบีบเข้าบีบเข้าให้เป็นทะเลตี เข้าสู่แหลมก็สวยงามดีครับยังไงก็ไปดูกันครับทางระหว่างมาเนี่ยโอ้โฮน่าชื่นชมเลยยังไงก็ติดตามกันครับไปครับไป
เข้าไปไม่ได้ ทรายแบบตะกุยทิ้งอย่างเดียวเลย ก็ ถึงแล้วนะครับ แหลมตาชี บอกเลยถ้าขี่มาไม่ได้ใส่เสื้อ นะ ไม่ชิบหายอ่ะ โคตรร้อนบอกเลย ก็ ดูดี ดูดีไหมก็ดูดีนะ ดูสิครับมีเรือเขาเรียกว่าเรืออะไรนะล่ะ เรือกอแร่ไหม
อะไรนะ เออเออใช่เรือกอแรก
กอแร่นี่คือเรือกอแร่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อ ก็ เงียบสงบดีครับ เห็นนะข้างๆทางเป็นรีสอร์ท เยอะแยะมากมายเลยครับแต่ลึกๆพอเริ่มลึกๆเข้ามาเนี่ยเริ่มจะไม่มีรีสอร์ทเท่าไหร่แล้ว เข้าได้อีกไหมวะแล้วถ้า เอ้ยอ้อมไปนู้นได้นี่หว่า เฮ้ยกูมาถ่ายผิดที่แล้วชิบหาย โอ้ เนี่ยเข้าไม่ได้แล้ว ใบดักทรายล้วนเลย ลองว่า ลองว่า พอแล้วครับ แค่นี้ดีกว่าครับ ตอนนี้เราถึงแล้วแหลมตาชี วู้ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่แหลมตาชีนะครับ ตรงที่ที่ viewfinder หรือทัวร์แก่ๆมากันแล้วนะครับ ก็
อันนี้ทัวร์หนุ่มๆ
ทัวร์บ้าๆอันเนี้ย
ทัวร์บ้าๆไง
ก็ ดูครับมันเป็นเวิ้งของทรายแล้วก็แบบ ขี่ล้อมอไซค์น่าจะ รถใหญ่เนี่ยหมดสิทธิ์เลย มาต้องตะกุยทรายนู่นนี่นั่น นะครับนะ แต่ก็ ต้องดิ้นรนกันไป สำหรับ Trip นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ มันกันจริงๆครับ one day trip อีกแล้วช่วงนี้วันหยุดของเรา มันไม่มีเลยเพราะมันเป็นสิ้นปียังไงต้นปีหน้าเราจัด Trip ใหญ่ๆกันเมื่อคลิปที่แล้วเราบอกว่าจะเป็น Trip สุดท้ายของสิ้นปีไม่ครับนี่คือ Trip สุดท้ายของสิ้นปีจริงๆของจริงครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม Madwheels กันมานะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามกันต่อไปนะครับทุกคลิปแต่ละ Trip แต่ละคลิป เราตั้งใจทำกันมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมเข้าไปกด ไลค์กด sub ในแฟนเพจของเราแล้วก็ YouTube ไปกด subscribe กันด้วยนะครับ ก็เราก็ กลับบ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนหย่อนใจเฮฮากันสักแป๊บดึงแล้วก็กลับบ้าน ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ